4 อมนุษย์ระดับผู้บัญชาการที่โคตรห้าวโคตรเก่งอมนุษย์นะครับถ้าไม่นับพวกตัวระดับผู้นำก็จะเป็นระดับผู้บัญชาการที่แต่ละตัวก็ไม่ได้ตัวห้าวๆปากแซบกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นแพนนะครับอมนุษย์จอมเวทพลังกามรูปร่างตอนแรกเหมือนกับเป็นสายเวทแต่หลังๆเริ่มเป็นจอมเวทที่เอากำปั้นไปยัดหน้าศัตรูแล้วเขามาพร้อมความสามารถในการเปิดวงเวทวาร์ปไปมาและโจมตีด้วยมือขนาดยักษ์ที่โผล่มาจากวงเวท 2นะครับไคลี่อมนุษย์ตัวเมียแน่ๆนะครับปากแซบไม่กลัวใครพร้อมซัดหน้าและขี้โมโหขี้เหวี่ยงง่ายเป็นอมนุษย์ที่ชื่นชอบการต่อยหมัดแลกหมัดและมีหางที่คมมากพร้อมกับความสามารถในการยืดหดได้พร้อมทั้งยังมีปีกนะครับที่พาเธอบินไปได้ด้วยความเร็วสูงขณะวาซิลอฟนะครับตอนสู้กับเธอนะครับยังรู้สึกถึงความตายได้เลย 3นะครับแอคโทดิลนะครับอมนุษย์หัวเห็ดนะครับผู้มาพร้อมกับมาดกวนตีนท้าตีท้าต่อยได้หมดนะครับไม่ไว้หน้าใครนะครับไม่ฝ่ายจะเป็นระดับมอเรลก็ตามความสามารถก็คือเก่งจริงๆนะครับแต่ยังไม่เห็นพลังแท้จริงของเขาว่าเขาจะมีความสามารถด้านไหนอีกไหม4นะครับซีดนะครับอมนุษย์ที่อีโก้สูงมากนะครับชอบอยู่อย่างสันโดษไม่รวมกลุ่มกับพรรคพวกยิ่งทะนงว่าตนแข็งแกร่งกว่ายอดมนุษย์หลายคุ้มจนสุดท้ายก็เลยโดนยอดมนุษย์ผนึกไปพร้อมกับเจนโซนาตาแต่ถึงนั้นนะครับซีดก็รับมือได้โคตรยากเพราะเขามีพลังในการเปลี่ยนยอดมนุษย์ให้กลายเป็นอมนุษย์ลูกน้องของเขาได้ด้วยนั่นเองครับ